มีคนรู้จักเขาจะขาย Benz C Class C สองร้อย W สองศูนย์สี่ Edition C ไมล์ หกหมื่น นะครับ
หึ
ดูคร่าวๆนะภายในเนียนภายนอกสวย
น้อยจัง
ลองขับแล้วไม่มีอาการผิดปกตินะครับปลอเจ้าของมือแรกเก็บงานให้ก่อนขายให้เขา
อื ม
ตอนนั้นไมล์ประมาณ สี่หมื่น โลนะครับ น่าซื้อไหมครับ มีอะไรต้องดูหรือระวังบ้าง
เออ
C สองร้อย W สองศูนย์สี่
อือหือ
ไม่หกหมื่นไม่หกหมื่นเหรอ
น้อยมาก ถ้ารถบ้าน
ทำไมหก
โอ
แท้แล้วไม่เท่านี้นะผมบอกเลย
้
อืม
โคตรหายาก
โคตรหายากหรือโคตรกอ
หายากจริงจังหรือกอก็ไม่แน่ไม่รู้
ดูคร่าวๆภายในเนี้ยบแต่เขาเขาดูเขาดูแล้ว
เอออาจอาจจะกอนิดหน่อย
อืม
ภายในภายในกับภายนอกสภาพน่าจะหกหมื่นได้อยู่
อืม
ลองขับแล้วไม่มีอาการปกติเจ้าของมือแรกเก็บ
เออ
อืม
งานเก็บงานใครก็เก็บได้แหละ
อืม ครับ
อืม
น่าซื้อไหม
ดูเรื่องระบบไฟดูเรื่องของวัสดุประเภทยางขอบอะไรต่างๆแล้วก็เอ
อืม
เช็คเรื่องความร้อนหน่อยว่ารถ
่อ
อืม
ติดๆเนี่ยอุณหภูมิมันขึ้นแบบเกินเก้าสิบเก้าสิบห้าไปหรือเปล่า
มันต้องอยู่ที่ประมาณไม่เกินเก้าสิบห้านะ
อืม
อ่า
แล้วก็ถ้าที่ดูหลักๆก็คือถ้าเป็นตัวเอ่อเอาอาปาก้าบอกว่า ซี จี ไอ เนี่ยถ้าเป็นตัวเทอร์โบชาร์จเล่นได้แต่ถ้าอืม
ไม่ดิ อันนี้ไม่ใช่เนี่ย
C สองร้อย ดับเบิลยูสองศูนย์สี่
พี่ลอง
ตัวเพียวๆธรรมดาเลย
Edition C
เออ
ปะอันเนี้ย
อืมแต่ระวังเรื่องกล่องคุมหัวฉีดกล่องตัวคุมหัว
อืม
อ่าอ่ากล่องหูฉีดนี่ก็แพง
ฉีด เออมีเคสอยู่นะฮะแล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายแค่นั้น
น้ำมันเฟืองท้ายไม่ใช่ปัญหา
โอเค
อืม
อันนี้สบายสบายอ่า
อืมฮึ